สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Vibes แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ที่กำลังเป็นกระแส ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ SUV รถกระบะหรือซูเปอร์คาร์สุดโหดเรามีครบทุกสไตล์และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอย กับการเปิดตัวครั้งแรกของ Toyota Hilux Travo รุ่นปี 2026 รถกระบะที่ถูกพัฒนาใหม่หมดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับความแกร่งและความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบโครเมียมเข้ม เสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่มีระบบ Adaptive เพื่อปรับแสงตามสภาพถนนกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมุมปะทะสูงขึ้น ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยทางวิบาก ด้านข้างตัวถังเส้นสายคมชัดล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่พร้อมยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นไฟท้าย LED Signature Design รูปตัว C ที่ช่วยให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ฝากระบะท้ายมาพร้อมระบบ Easy Lift ที่ช่วยให้การเปิดปิดทำได้ง่ายและปลอดภัย บนรุ่นสูงสุดยังมีกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo 2026 ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนวัสดุตกแต่งเป็นแบบ soft touch ให้สัมผัสที่หรูหราเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลังสำหรับผู้ขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นช่องแอร์แยกอิสระและพอร์ตชาร์จ USB-C ทั้งสองฝั่งรวมถึงที่วางแก้วและช่องเก็บของที่เพิ่มขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรกำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิดมหาศาล 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น รองรับการขับขี่ทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ที่เลือกโหมดการขับได้ทั้ง H2 H4 และ L4 เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นทาง ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาแบบปีกระหนกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบแบบปรับจูนใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงและบรรทุกหนักได้ดี ระบบเบรกหน้าแบบดิสพร้อมช่องระบายความร้อน เบรกหลังแบบดรัมที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับครบถ้วน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมดึงพวงมาลัย Lane Departure Alert และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน Lane Tracing Assist รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 จุด โตโยต้ายังติดตั้งระบบ Multi Terrain Select ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการลุยได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินพร้อมระบบ Downhill Assist Control ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เพิ่มความปลอดภัยเมื่อขับในพื้นที่ลาดเอียง สำหรับการใช้งานจริง Hilux Travo 2026 ออกแบบให้มีพื้นที่กระบะที่กว้างขึ้น รับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตัน และรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตันทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมือง งานก่อสร้างหรือแม้กระทั่งการเดินทางแคมปิ้งกลางแจ้ง ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองโตโยต้าเคลมว่ารุ่นนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนราว 8%เนื่องจากมีการปรับจูนระบบจ่ายน้ำมันและลดน้ำหนักตัวรถด้วยวัสดุเหล็กกำลังสูงผสมอลูมิเนียม ดีไซน์โดยรวมของ Hilux Travo 2026 บอกได้เลยว่ามีความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา เหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถลุยงานหนัก และคนที่อยากได้กระบะสำหรับการเดินทางที่สะดวกสบาย สรุปแล้ว Toyota Hilux Travo 2026 คือรถกระบะที่มาพร้อมความพร้อมรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัย เครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยี ความปลอดภัยครบครัน และความสะดวกสบายภายในที่ไม่แพ้รถ SUV ระดับพรีเมียม หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนคู่ใจในการทำงานและพาหนะสำหรับครอบครัว รุ่นนี้ถือว่าน่าจับตามองอย่างมาก เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo 2026 รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Vibes ของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ